ครับ มาดูนะครับ ในการวัดค่าแรงดันของวงจร boost นะครับ วงจรนี้เรียกว่าวงจร boost converter นะครับ converter นะครับ เป็นวงจร boost converter เนี่ย สมมุติ นะครับ ไม่สมมุติแหละ ก็คือแรงดันทางเข้าเนี่ยสี่โวลต์นะครับ V in เนี่ยสี่โวลต์ฟุบ ทางเข้า มันจะวิ่งไปทางไหนบ้างนะครับ มันก็เราก็ต้องดูไดโอดดูไดโอด Schottky barrier diode ไดโอด fast ตัวนี้นะครับ ไฟ V in เนี่ยมันก็จะวิ่งมาผ่าน L เข้ามาที่ ไอ ซี ตัวนี้เป็น switching นะครับ ก็ feedback กลับไปเป็น switching ตัวนี้ นะครับ จุด switching นะครับ แรงดันมันก็จะวิ่งเอิบเข้ามา ปลายทางเนี่ยต้องการ นะครับ ปลายทางต้องการประมาณสัก สามสิบโวลต์ นะครับ สามสิบโวลต์เนี่ยณสถานในเวลาทำงานปกติ นะครับทำงานปกติก็คือมีการทำงานมีการโหลดมีโหลด นะครับ แต่ว่าถ้ามันไม่มีสถานะทำงานปกติเนี่ยเอ่อไม่ทำงานเนี่ยก็คือยังไม่มีโหลดไม่ได้ต่อโหลดอะไรเนี่ยไฟสถานะของ ไม่มีโหลดเนี่ยนะครับ มันก็จะวิ่งแบบนี้ก็วิ่งมาฟึบฟึบฟึบธรรมดา เราวัดได้ตรงนี้ก็จะสี่โวลต์นะครับ หรือ วัด ได้สี่โวลต์ วัดได้ สามจุด ห้า โวลต์ นะครับ วัดได้สี่โวลต์วัดได้สี่วัดได้ สามจุดห้า โวลต์วัดได้สี่โวลต์เนี่ยณจุดเนี้ยนะครับณข้างหน้าไดโอดเนี่ย มันจะบอกให้เรารู้ว่า วงจรเนี่ยภาคส่วน ปลายทางหรือว่า ต้นทาง มี ปัญหา ด้วยเหตุผลอะไร มันมีคำตอบ